ตัดออกซะไอ้นนน่ะ อุ้ยพี่โอไม่กลัวเหรอลูกดูไปจับแต่นุ่มไหมนุ่มไหมนุ่มไหม
โอไม่เอา
เดี๋ยวล้างมือนะลูกเดี๋ยวล้างมือนะครับ
โอม
ล้างมือนะลูก เอามันเอาไปตั้งกำเลยอะพี่โอมโน่นโน่นโน่นเอาไปตั้งกำแล้ว เออช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะ
ไปน้องโอมไป
ขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านเอาไปโน่นอีกเอาไปนั่งเปลอีก แพะมันยังไม่อายเลยไอ้แกะมันยังไม่อายเลยเนาะ นะโอมเนาะ
แม่ซูมทำไมนะ
อุ้ยซูมอยู่เลยอ้าวแล้วมันซูมตอนไหนอะแม่ก็กดเลยแบบเนี่ยมัน มาส่องน้องแพะ มีนกด้วยนกหากินอยู่กับแพะ น่าจะเป็นนกเขาไกลๆขยายขยายหน่อยใช่นกเขาไหมเอ้ยใช่จริงๆด้วย เยอะเชียว แต่ไม่ใช่ประสงค์ประสงค์บ้านเราเยอะแยะนกเขา นี่จะมาดูน้องแพะ กินง่ายเนาะแพะเนี่ยอะไรก็กิน เออ นี่มาดูเจ้าแพะกำลังหากินหญ้าแม่ นอน แอบเข้าบ้านกันหมดแล้วแหละเพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ เที่ยงจะบ่ายแล้วเนี่ย ตรงนั้น2-3ตัวปกติตรงนี้เยอะมาก เข้าไปหลบแดดหมดแล้วแหละ คนยังร้อนเลยนะภาษาอะไรกับแพะ บัวมัน เขาเรียกอะไรหมดน้ำแล้วว่ามันเริ่มโรยลาเขาก็ รอปรับปรุงใหม่แต่ก็ฝั่งโน้นยังมีสวยอยู่ ไม่อยากเดินไปแล้วเหนื่อยแล้วตะกี้ไปไล่นกมาพักหน่อย ก็มีหลายสีเนาะมีทั้งบัวหลวงบัว สีขาวสีชมพู ต้องรอใส่ปุ๋ยรอบใหม่ปรับปรุงใหม่ โครงการเลี้ยงไก่แจ้สระบอ ผ่อนเข้าใจว่าไก่ต๊อกตอนแรกเห็นเขาเดินอยู่อะ เห็นไหมเหมือนเลยอะเนี่ยเห็นไหม เออ มันเป็นไก่แจ้ สวยอะ เหลือเชื่อเนาะ ดูดิ ขึ้นได้สวยเลยอะ นี่ด้านบนกำลังจะออกดอกเห็นไหมเอ่ย พอนึกว่าของปลอม อุตส่าห์เปิดกรงก็มาดู เอ้าของจริงเลย เยอะแยะไปหมดดูดิ พอมันร่วงอะ ใบมันร่วง มันก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ มันเป็นประเภทเดียวกับความตายหายเป็น เห็นไหมเนี่ย ต้นเล็กๆเยอะมากเลยอะ เป็นร้อยเป็นพันต้นเลยอะ ดูกุหลาบหินเขาสิ มันขึ้นอยู่บนนี้มันก็ขึ้นได้เนาะ เอ้ย ปลูกง่ายมากเลยดูดิ อุ้ยลูกเจ็บไหมเอ่ย เจ็บไหมลูก โอ้ยเหลือเชื่อเนาะดูดิ มันขึ้นของมันได้อะ นี่มันเป็นกระเบื้องอะ ข้างล่างจะเป็นที่อยู่ของ
เมื่อกี้วัดอะไรนะ
กรงกระต่ายเนาะ ด้านบนดูดิ มันขึ้นมาได้ยังไงไม่เข้าใจอะ ตรงนี้จะเป็นกระต่าย
ลืมวันเวลาเลยนะ
มีกระต่ายตัวน้อยๆ
นั่นไอ้โบ ตาใส่นาฬิกากับหัวกับหางไอ้โบ
อันนี้จะเป็นจุดจำหน่ายอาหารสัตว์ถุงละ10 บาท
เยอะๆเลย
สัตว์ก็มีหลายอย่างเนาะ มีไก่ มี อย่างอื่นเยอะแยะไปหมด มีน้องกวางด้วย เดี๋ยวพาไปดูน้องกวางนะคะ นี่น้องกวาง น่ารักไหมเอ่ย น้องกวาง น้องกวาง มันอยู่ด้านโน้นด้วย เขาร้อนเนาะ เขาแอบ ด้านนี้มีไหมเอ่ย เดี๋ยวดูด้านนี้ เยอะ มีไก่ มีกระต่าย มีอะไรปะปน จริงๆคอกอะเป็น คอกกวางเนาะ แต่ว่ามีสัตว์อื่นนั้นบินเข้ามาได้ อย่างไก่ อย่างนก ทางนี้จะเป็นคอกไก่ ด้านนี้จะเป็นคอกไก่ โซนนี้จะเป็น โซนเกษตรตามรอยพ่อหลวง ของโครงการทหารเขา เพื่อให้ทหารที่ปลดประจำการไปได้มีอาชีพ สามารถเลี้ยงตัวเองได้เนาะ ใครถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้นไป น้องกวางไปรับอาหารละ อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาลปลาดุก นี่เป็นของเกษตรตามรอยพ่อ จะได้อะนะมันไม่ใสเนาะ ไม่เห็นตัวปลา ปลาเยอะอยู่ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็น เพราะน้ำมันขุ่นนะ ทำยังไงถึงจะให้เห็นเนาะก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะลงไปอยู่ข้างล่าง นี่ อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ที่นี่เขาจะเป็น ของทหารเนาะ ไว้ แนะนำไว้สอนทหารที่เป็นทหารเกณฑ์ ปลดประจำการไปจะได้มีอาชีพเลี้ยงตัวได้ อ้วนเลยแต่ละตัวอ้วนปึ๊กปักเลยดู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  อ้วนมากเลยอะ <laughs> อันนี้ตัวเมียที่อยู่ข้างบนตรงนี้อันนี้ตัวผู้ที่สีทองเนี่ย เขาจะเพรียวกว่าตัวเมีย อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกเนี้ย ถ่ายแล้วเมื่อกี้ชุดแรกอะ
จังหวะมันวิ่งอะเมื่อกี้ แม่มาแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเป็นแถวเลยพอมันเห็นคนมาดูดิดูดิดูดิพี่โอม อุ้ยตัวเล็กมาหาน้องแล้วนะตัวเล็กมาหาน้อง ดูดูวิ่งกันมาเป็นแถวเลยพี่โอมเห็นไหม โอ้ มาแม่มาเลยอะ <laughs> แม่มาเรียกพี่โอมว่าแม่ แม่ อ๋อมันอยู่ตรงโน้นเนาะมันร้อนมันเลยไปแอบ อีได้กินแล้วได้กินแล้ว ดีไอตัวนี้มันวิ่งไปหาโอเมื่อกี้
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.